สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมภาพของสาวสวยคนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆนะคะสำหรับซุปตาสาวแดนมังกร ตี๋ลี่เร่อปานะคะ ที่ตอนนี้ก็มีกระแสที่มาแรงนะคะ ขึ้นแท่นนางเอกจีนระดับต้นๆของประเทศเลยนะคะ การันตีความชื่อเสียงอันโด่งดังไปทั่วเอเชียค่ะ แถมยังมีผลงานในวงการบันเทิงนับไม่ถ้วนนะคะ ทั้งงานละคร ภาพยนตร์ งานถ่ายแบบถ่ายโฆษณา และงานพรีเซนเตอร์ต่างๆก็เยอะมากค่ะ และล่าสุดนะคะ นางเอกดังตี๋ลี่เร่อปานะคะ ก็ได้ถ่ายแบบลงมินิบาซ่าเดือนกันยายน 2022 นะคะ ซึ่งภาพที่ถ่ายออกมาก็สวยเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ แถมช่างภาพที่ถ่ายให้นะคะ ก็ได้โพสต์ภาพต้นฉบับนะคะ ให้เห็นถึงความงามที่แท้จริงว่าดีงามขนาดไหนนะคะ เพราะการถ่ายแบบเซตนี้นะคะ ไม่มีการแต่งหน้าและการรีทัชภาพใดๆนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ภาพตามคอนเซปต์พลังความงามจากธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือทุกคนแฮปปี้มากและสนุกกับการทำงานครั้งนี้ค่ะ ถามจริงๆค่ะ จะมีสักกี่คนที่หน้าตาสดถ่ายภาพเล่นน้ำแล้วออกมาจะสวยคมทุกมุมแบบนี้ คิ้วเป็นคิ้ว คางเป็นคาง สวยและลายสุดๆไปเลยค่ะ มาต่อด้วยภาพเซตนี้นะคะ ภาพเซตนี้นะคะ มองแค่เงาก็รู้ว่าสวยนะคะ ถ่ายเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมค่ะ จะมองด้านข้างด้านหลังด้านไหนก็สวยเอาอยู่หมดทุกมุมค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ